สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะคะ หนึ่งสี่เก้า นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ <coughs> มาวันนี้นะคะ มาในราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาทนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ มาเริ่มกันเลยวันนี้ <coughs> เริ่มจากนี่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อชินเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ องค์ใหญ่มากเลยนะคะ องค์ใหญ่ นี่นะคะ องค์ใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะ อ่า นี่นะ นี่นะคะ อันนี้ฝ่าเท่าฝ่ามือของผู้หญิงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์ใหญ่นะ องค์ใหญ่นะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาท จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะ ข้างบนนี้เหมือนเขาเรียกอะไรนะ เหมือนพญานาคใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลย เก่าๆ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวยนะคะ สวย สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระ อ่า เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะ เป็นเนื้อกะลานะคะ เป็นเนื้อกะลา นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อกะลา สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท องค์ใหญ่นะคะ องค์นี้ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนผงพายค่ะ พระขุนแผนผงพายกุมารนะคะ เป็นแบบนี้เลย เป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ เป็นพระขุนแผนกุไหนไม่ทราบนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ราดำฝังอยู่ตามซอกพระนะคะ ราดำเก่าๆเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะ อันนี้เป็นพระ อ่า เป็นพระผงนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไร เป็นพระผงนะคะ พระผงเก่าๆแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รัดลวดมาแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย นี่นะคะ รัดลวดมาแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ <coughs> หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เก่าๆลวดเก่าๆขึ้นสนิมเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ <coughs> รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นวัดพับนะคะ วัดพับลงรักปิดทองนะคะ วัดพับลงรักปิดทองเก่าๆร่อนๆเลยนะคะเนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ น้องได้พระสมเด็จมาทั้งหมด อ่า สี่ห้าองค์นะคะ พระสมเด็จทั้งหมดห้าองค์ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ได้พระสมเด็จมาทั้งหมดห้าองค์นะคะ วันนี้ นี่ค่ะ เริ่มจากนะคะ พระสมเด็จรายการที่หนึ่งกันก่อนเนาะ สมเด็จรายการที่หนึ่งค่ะ เก่าๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มันๆเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ สมเด็จรายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นสมเด็จรายการที่สองค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะ สมเด็จรายการที่สองนะคะ สามร้อยนะคะ สมเด็จรายการที่สามค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆราดำฝังอยู่ในเนื้อนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สี่ค่ะ มีจีวรติดอยู่ด้านหน้านะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นของหลวงปู่ทิมค่ะ สมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ มีจีวรติดอยู่ด้านหน้านะคะ สมเด็จรายการที่สี่ สมเด็จรายการที่ห้าเป็นแบบนี้นะคะ <coughs> จะแบบออกออกเหลือบเหลือบทองนะคะ เหลือบทองแบบนี้เลย แต่ว่าองค์พระเป็นพระเนื้อผงนะคะ พระเนื้อผง นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่ง มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง นี่ค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ไม่ทราบ ไม่ทราบว่าเป็นเอ่อออกวัดไหนนะ มี มีแบบ แบบเนี้ย เป็นอุดด้านล่างนะคะ กิ่งอุดแบบนี้ด้านล่างเลย มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ เก่าๆแห้งๆเลยนะคะ องค์นี้ <coughs> สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอลงรักปิดทองนะคะ เก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ พระเนื้อดิน นี่ค่ะ สวยๆนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ เอ่อ ไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ เขาเขียนว่าวัดหนองกลับนะคะ วัดหนองกลับด้านล่างนะคะ วัดหนองกลับ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญแบบนี้เลย เหรียญเขาตรงนี้เขาเขียนว่าเหรียญอ่าอุดนะคะ อุด แบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นการลงอ่าปิดทองมาหรือเปล่านะคะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ <coughs> เหรียญปูไข่นะคะ ปิดทองด้านหน้า เหรียญปูไข่ปิดทองด้านหน้านะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ แบบนี้เลย เป็นการหล่อโบราณแบบนี้มาเลยนะคะ สวยๆ แต่ว่า คือสภาพแบบนี้น้องไม่เคยเห็นเนาะ นี่ค่ะ มาแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญ อันนี้พระครู พระครู พระครู พระครูอะไรสักอย่างนะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม เหรียญพระครูนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้เลย เขาเรียกเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ มองแบบมองไม่ค่อยจะเห็นเลยอะนะ อ่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท สวยเก่ามากเลยนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรอดค่ะ พระรอด องค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว ลงรักปิดทองเก่าๆร่อนๆเนี่ย รัก รักร่อนๆแห้งๆคาบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ รักร่อนมากเลยนะคะ ความที่มันแห้ง เนี่ยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอม เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอม สามร้อยบาทค่ะ <coughs> สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ปิดทองนะ ปิดปิดทองด้านหน้ามาแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ไม่ทราบพิมพ์ลงรักเก่าๆแห้งๆนะคะ แห้งๆร่อนๆนะคะ ลงรักละ สามร้อยบาทนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์นี้พระเนื้อผง สามร้อยบาทนะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุข เหรียญหลวงปู่สุขพิมพ์นี้นะคะ นี่นะ ด้านหลังมีการจานยันด้วยนะคะ ด้านหลังมีการจานยัน นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินเก่าๆ สภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ หลวงพ่อเงินเก่าๆเดิมๆเลย สภาพนะคะ ตามสภาพ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระซุ้มกอค่ะ เก่าๆ มีคราบแบบ คราบ เขาเรียกคราบอะไรก็ไม่ทราบนะคะ คือมันติดเลยอะนะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ มันแห้งมากเลยนะคะ นี่นะ เนี่ย ตามซอกอะขึ้นคราบแบบว่า โอ้โห เก่า เก่ามากอะนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์นี้นะ แห้งๆเลยนะคะ สวยๆ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะ เก่าๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปรายการของดีของเด็ดนะคะ ของดีของเด็ด เซตนี้นะคะ เซตนี้ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาท เริ่มจากนะคะ อันนี้ขนาดแบบว่าตั้งได้นะ แบบนี้เลยเล็กๆนะคะ แต่ว่าตั้งได้นะ ตั้งไว้หน้ารถอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ สีออกเงินเงินนะคะ เก่าๆ สีออกเงินเงินเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ <coughs> แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ สาม อ่า ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท องค์นี้นะคะ ห้าร้อยบาท นี่นะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรอดค่ะ พระรอดองค์นี้สวยว้าวมากนะ มีคราบเห็นคราบขึ้นสวยแบบสวยมากนะคะ ว้าวเลย ห้าร้อยบาทนะคะ องค์นี้ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะนะคะ องค์นี้ ไม่ทราบ ไม่ทราบพิมพ์ ไม่ทราบปีนะ ด้านหลังมี มียันนะคะ ด้านหลังมียัน นี่นะคะ ตามนี้เลยนะ เดิมๆเลย ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตา อันนี้จะเป็นแบบว่า <coughs> เป็นพิมพ์นี้นะ พระปิดตาแบบองค์เนี้ยจะเขาเรียกเขาเรียกเนื้ออะไรนะ เมฆสิทธิ์เหรอ จะวิบวับวิบวับเลือบๆแบบเนี้ยนะ เนี่ยค่ะ ได้ได้ได้พัดตามตามรูปแน่นอนเลยอ่ะ อันเนี้ยนะ อันนี้เขาเรียกว่าเนี่ย มันจะดำๆม่วงๆ มันจะแบบเหลือบๆนะคะ เนี่ย สีสีลุ้งๆแบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาอีกพิมพ์หนึ่ง อันนี้เก่ามาก เป็นเนื้อ อ่า เนื้อออกสำริดนะคะ เนื้อออกสำริดที่เจ้าของเขาบอกนะคะ แต่ว่าจริงๆนี่ไม่ทราบนะ แต่เจ้าของเขาบอกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าผิดพลาดน้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ องค์นี้นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท องค์นี้นะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จ เขียว มันมีแบบสีเขียวอะ เขียวแบบเขียวเก่าอะ เขียว เขียวมากอะนะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะ โอ้โห ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อย เซตนี้นะคะ เซตนี้ เซตนี้องค์ละห้าร้อยนะคะ องค์ละห้าร้อย เซตนี้นะคะ จัดส่งฟรีนะคะ พี่ๆค่ะ จัดส่งฟรีนะ ไม่มีบวกเพิ่ม อ่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ แอดไลน์ตัวนี้ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ แอด สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันมีตัวแอดนำหน้าด้วย หรือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริง เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ